นื้อเยอะอร่อยมากค่ะ
พันธุ์ของบ้านเฮานี่นะ
ค่ะปลูกเองค่ะ
อันนี้คือโลหนึ่ง
พันธุ์สีทองค่ะ โลหนึ่งค่ะอันนี้เงาะโรงเรียนค่ะ
โลหนึ่งใช่ไหม อ่าแว่เอาบาทเล่ามันบ่อ๋ออันนี้ถุงถุงหนึ่งนี่เท่าไหร่
แต่เนื้อ สองโลค่ะร้อยหนึ่งค่ะ
ถุงละ ถุงละสองโล อันนี้คือมะอ้วนแม่แม่มา อันนี้สวยดีเนาะ
ค่ะ
อ่า
ห้าสิบสดสดร้อนๆค่ะห้าสิบทุกวันค่ะ
มัดมัดมัดละห้าสิบเนาะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นี่สองโลวะ
ร้อยหนึ่งค่ะ อันนั้นพันโรงเรียนค่ะ
อ่า
อันนี้เงาะ
อันนี้แยกให้ได้ไหมแยกเป็นสองถุงถุงละพวงได้ไหม
สีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า
จุกโลหนึ่งเดี๋ยว
จุกจุก
อันนี้พันโรงเรียน อันนี้โรงเรียน
จุกละโลใช่ไหม
อันนี้เงาะสีค่ะชิมก่อนค่ะเนื้อมันจะเยอะค่ะ
อันนี้ใช่ไหมเบอร์โทรเนี่ย สนใจมีสวนของเจ้าของบ่นี่
ค่ะปลูกเองค่ะ
อ๋อชื่อหยังคะในสวน
อันนี้
ชื่ออะไร
เป็นแม่พรค่ะ
อันนี้เงาะ เงาะโรงเรียน
แม่พรเนาะเบอร์โทรเบอร์
ค่ะ
โรงเรียน
นี้เลยเนาะ
ค่ะ
ไปชมสวนได้วะ
เงาะมหาลัยผมนี่
ไปชมสวนได้วะบอถ้าสมมุติเพื่อนโทรมาไหม
ค่ะ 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 ได้ค่ะโน้ตถึงค่ะ
อ๋อนี่
โรงเรียนมัน
อ๋ออ๋อ
นั่นอยู่แล้วนะ
โน้ตถึงค่ะ
เอาสองพวง
แล้วแต่
บ่มีอันชิมคือชิมได้ไหนอะ
นี่ไงคะ อันนี้ อันนี้โรงเรียน
เอามาชิม
เออ อันนี้เงาะสี อันนี้โรงเรียนค่ะ
อ่าเงาะสีอันไหนโรงเรียน
อันนี้โรงเรียนค่ะ
อันนี้คือเงาะสี
มันก็ลูกเท่าเท่าๆกัน
อ๋อ
มันลูกใหญ่
อันนี้ลูกยาววะ
ไหนไหนงอไหนงอสี
นี่ไงของซีม อันนี้เงาะสีค่ะ
อันนี้งอสีป่ะ
เงาะสีสีทอง
สีทองค่ะ
สีทอง
อันสีทอง
อันนี้เงาะโรงเรียน แต่ของบ้านเราแต่ของบ้านเรานี่คือเงาะสีทองเนาะ
มาแต่สุราษฎร์ อันนี้นะพันธุ์สุราษฎร์ค่ะ ค่ะ อันนี้โรงเรียน
อืม อืมเงาะสีทอง
สีทองตรงนี้ค่ะ
อันไหนอร่อยบัดนี้
เนื้อมันเยอะค่ะ
เงาะสีทองอะเหรอ
ค่ะแต่อันนี้จะหวานจัดกว่า
ของเงาะโรงเรียน
แต่เนื้อมันเยอะอันนี้นะ
เออเออ
แต่มันก็หวาน
อืม เดี๋ยวเราจะเอาเงินนะอันนี้ไม่เห็นใจสนใจไหมนี่เขาขายสามร้อย
ของจริงนะคะ สามร้อยของแท้หายากนะ
ของจริงนะไม่ได้ ของจริงนะไม่ได้ต้มน้ำตาลนะ
ใช่ค่ะ ดูตะกอนนี่ตะกอนมันจะเป็น
เออ เอา เอาไหม
ที่เราไปกุ่นเอาไง
อืม มีคนมีคนจะขายให้อยู่เมื่อวาน อืม
เออ
แล้วส้มโอขายยังไง
แต่อันนี้ไม่ อันนี้ลูกละหกสิบค่ะอันนี้ห้าสิบค่ะพันทับทิมค่ะทับทิมสยามค่ะไร้เม็ดค่ะ
พันอะไร ถ้าพิมพ์เอาเอาปาดปาดให้เบิ่งนะ
แต่นี่ไง นี่ไง
อันนี้โรงเรียนป่ะครับ
นิดเดียวเนี่ย
โรงเรียนกับกับสีทองเพิ่นว่าสีทองเนื้อ
มีแต่เนื้อเนื้อค่ะ อันนี้โรงเรียนค่ะ
ราคาเท่ากัน
สีสี
ค่ะ
สีทองเพิ่นว่าเนื้อมันเยอะ
เนื้อมันเยอะ
อืม
อันนี้สีทองลูกตูๆนี่ มันจะสวยกว่า
เอ้ามันดูมันดูต่าง
เหมือนฝรั่ง
มันเบิ่งไงนะมันคือคล้ายๆกัน
กันไหม มันดูคล้าย
นั่นแหละแต่อันส่วนนี้มันลูกใหญ่กว่าเพื่อนเขาเขามันจะลูกเล็ก
ๆอ่า
แต่ละส่วนจะลูกเล็ก
แต่ว่ามันจะเป็นลูกกลมอ่ะเนาะใช่ไหม
เอาให้ผม
ค่ะ
เอาให้ผมสองกิโล
ถ้าสีทอง
เอาอย่างละอย่างละอัน
เอานี้เหรอคะ ค่ะ
เขาขายยังไงนี่ขายให้เขายังไง
โลละห้าสิบค่ะ
มัดละห้าสิบ
อุ้ย
ฮะหมายถึง
อ๋อซื้อไปแล้วใช่ไหม
เขาก็อยากซื้อ
ชิมได้ค่ะชิมได้ค่ะ อันนี้เงาะสีทองค่ะนี่โรงเรียนค่ะ
เอาปาดให้ดูหน่อยปาดให้ชม ปาดให้ซิมหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ปาดให้ซิมหน่อย
เอียงนะพาให้ซื้อแล้วเหรอนี่ของ
นี่นี่ผ่า
Sarah Yanin ซื้อเหรอ
หนูซื้อแกสองมัด มันเป็นมัดอะนะแกทำเป็นมัด
เป็นกิโลนะ
เป็นกิโลละมัดแกว่ะ
มัดละกิโล
เงาะโรงเรียนหมดเลยนะ
กิโลละมัด
เงาะโรงเรียนเอา
เอาโรงเรียนเงาะสีทอง
ว่าจะ ไปจอดไว้ตรงบ้าน
นี่ไง
เอามาดูเอา
เสื้อป้า
ไร้เม็ดด้วย
ซิมซิมเนื้อวะ ขอซิมเนื้อหน่อยจ้า
เพราะว่ามันอยู่เต็มท้ายรถ
อันละ
เมื่อวานน่ะสิบถุงน่ะยังไม่ได้กินเลย
อันละอันละห้าห้าสิบอะใช่ไหมคะ
ค่ะลูกใหญ่หกสิบค่ะ
ลูกใหญ่หกสิบ
ค่ะเพิ่งจะปิดมาเมื่อเช้านี้
เห็นมาเมื่อเช้า
อีกสองสามวันถึงจะอร่อย
ห้าสิบไม่ได้เหรอ
โอ้ยไม่ได้หรอกค่ะ มันมีแต่เนื้อมันไอ้นี้ส้มโอของห้าง
อืม ร้อยห้าสิบไง
ค่ะอันนี้
อืม เนาะได้เนาะ
โอ้เอาลูกนี้ค่ะสองลูกหนึ่งห้ามันจะมีแต่เนื้อค่ะ อย่าไป พี่อย่าไปปอกมีดนะแสนแสนลงแค่นี้นะมันเนื้อมันเยอะค่ะ
บอกยังไง
ถ้าเราเอาเข้าลึกหน่อยจะไปโดนเนื้อมันไง อันนี้หกสิบค่ะ
อืมทำไมอันนี้หกสิบอ่ะ
มันลูกใหญ่ไง
ลูกใหญ่อืม
เห็นไหมเขาสร้างกิโลขาย อันนี้มันไม่สร้างขาย
อืม เอา
กิโลแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาเงินมาให้.